กราบนมัสการหลวงตาครูบาแม่ชีแล้วก็ญาติธรรมค่ะ <laughs> เริ่มจากยังไง เริ่มจากการปฏิบัติในชีวิตประจำวันก่อนละกันค่ะหลวงตา รู้สึกว่า ชัดเจนมากขึ้นว่ายึดกับถ้าเรายึดอะไรอยู่เราก็จะทุกข์กับสิ่งนั้นจริงๆค่ะเมื่อเช้าก็ ตื่นมาอาจจะพร้อมทำหนึ่งเรื่องมั้งคะว่าการเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอะค่ะเรายิ่งจะต้องมีเราแล้ว <laughs> เรายิ่งจะต้องยอมรับจริงๆว่าความทุกข์มันมีจริงๆค่ะ พอเรายอมรับจริงๆว่าความทุกข์มันมีจริงๆอะแล้วเราก็จะ กลับไปหาสาเหตุว่า ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นจากอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในทางโลกมันก็จะเป็นกิเลสตัณหา ก็ ราคะโทสะโมหะเป็นไฟเหมือนที่ช่วงนี้จะได้ยินใน YouTube บ่อยๆค่ะก็จะ พยายามใช้สิ่งนั้นพิจารณา แต่ว่าในขณะเดียวกันเหมือนหนูอาจจะกลัวตกรถไฟมั้งคะรู้สึกว่าเริ่มเอาตัวเองไปอยากให้กิเลสมันดับดับดับค่ะแล้วก็พอยิ่งมาวันนี้มีเวิร์กช็อปตอนบ่ายกับ อาจารย์เนยแล้วก็พี่ หมอก๊อฟพี่หมอก๊อฟพี่ๆค่ะก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห มีแต่ความอยากเต็มๆเลยค่ะวันนี้ ขอความเมตตาหลวงตาชี้แนะค่ะ
อยากให้พูดละเอียดไหม อยากให้พูดละเอียดไหม
น้อมรับค่ะหลวงตา
เมื่อก่อนเนี่ย ยังไม่ค่อยจี้จ๋ากับแฟนมากนัก พอเริ่มจี้จ๋ากับแฟนมากนักมีความรักตอนนี้ก็มีความผูกพัน แต่ก็ อยากนิพพานตอนนี้ก็เลยทุกสองฝั่ง เมื่อก่อนยังไม่รู้สึกว่า จี้จ๋ากับแฟนมากนัก มันก็เลย ไอ้ความอยากนิพพานก็ไม่ลัง เพราะอยากนิพพานก็ไม่ได้อยากนิพพานมากนักแต่ก็สนใจอยู่ ด้วยของเก่า มีของเก่าแต่พอ ไอ้ ความรัก มันดูดดื่ม ลึกเข้าไปเรื่อยๆความอยากนิพพาน ในธรรมมันก็เข้าใจละเอียดมากขึ้นอีก เพราะว่าเมื่อมีคนอมทุกข์ทะเลาะกันบ่อยหงุดหงิดกันบ่อย ไม่ได้อย่างใจบ่อย ความทุกข์ที่ไม่เคยมีก็เริ่มมีมากขึ้นเมื่อรักความรักมากขึ้นความทุกข์ก็มากขึ้นแต่เนี้ยเมื่อทุกข์มากขึ้นมันก็จะเห็นธรรมมากขึ้นสนใจมากขึ้นอยากพ้นทุกข์มากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์อะไรไม่ทุกข์อะไร แต่พอความรักดูดดื่มมากขึ้นความทุกข์ก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้น เห็นทุกข์เห็นธรรม ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพุทธะ จิตเดิมแท้พุทธะพุทธะไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ ก็ไม่ไรหรอก ก็ขอบคุณความทุกข์ แต่มันก็เหมือนเลือกข้าง ขาข้างหนึ่งเหยียบโลกขาข้างหนึ่งเหยียบธรรม เลือกความรักความอะไรความผูกพันมันก็เป็นขาข้างหนึ่งเหยียบโลก ยืน อะไรเขาเรียกว่าเหยียบเรือสองแคมค่อมคลองสองฝั่ง ขาข้างหนึ่งเหยียบโลกข้างหนึ่งเหยียบธรรม ที่เหยียบธรรมก็เพราะบุญวาสนาบารมีเก่า เลยยังมีความ สนใจในธรรมปรารถนาความพ้นทุกข์แต่ก็ขาข้างหนึ่งก็เหยียบโลกคือ รัก แฟน ผูกพันแล้วก็ห่วงคนที่บ้านด้วยน่าจะมีคนแก่ที่บ้าน มันก็เลยกลายเป็นขาข้างหนึ่งเหยียบโลก ขาข้างหนึ่งเหยียบธรรมรักทั้งแฟนรักทั้งคนที่เราต้องดูแล คนที่บ้าน คนแก่ที่บ้าน มันก็เลยแต่เนี้ย มันล้างกัน ล้างกัน ก็จะเห็นทุกข์ที่แท้จริงแล้วเมื่อก่อนมาเหมือนกับใสๆไม่มีทุกข์ แต่บัดเนี้ย มันจะค่อยๆทุกข์จริง อ้าวหลวงตาพูดเนี่ยมีผิดอะไรสักน้อยหนึ่งไหมดูสิ จริงไหม
ไม่ผิดเลยค่ะ มีเคยมี
<laughs> บอกว่าจะเอาละเอียดกว่านี้หรือว่า
หนูเคยมีคุยกับลูกน้ำว่า มีวันหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนจะแบบอยากจะขึ้นรถไฟไปกับหลวงตาแต่ว่าใจหนึ่งมันไม่กล้าแบบทิ้งทั้งใจไป <laughs> ลูกน้ำบอกว่าเรา แล้วมันมีใครที่ต้องแบบขึ้นรถไฟเหรอเรามีใครที่ไม่ยอมขึ้นรถไฟด้วยเหรอ
ก็นั่นแน่ก็ไปปลงให้ตกตรงเนี้ย มีใครที่จะต้องขึ้นรถไฟ ไปกับหลวงตา มีใครที่ไม่ยอม ขึ้นรถไฟเพราะห่วงใยคนข้างหลังใครเล่าคนนั้นมีจริงหรือเปล่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า เราบอกแล้วต่อไปเจ้าจะเห็นทุกข์จะทุกข์จริงแล้วตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยยังทุกข์หลอก
ค่ะ ก็จะไม่ละทิ้งความเพียรเจ้าค่ะหลวงตา
อ๋อ เดี๋ยวจะเหมือนโยมตุ้มให้เวลา ขอเวลาหนูก่อนขอเวลาหนูทำใจก่อน เดี๋ยวจะเหมือนโยมตุ้มหนูขอเวลาทำใจก่อน
กราบขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ เนาะให้เวลา แต่อย่านานนัก
กราบนมัสการหลวงตาแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ หลวงตาเมตตาด้วยค่ะ
เป็นไงล่ะลูกน้ำเอ้ย
เหมือนเดิมค่ะไม่ได้มี มันทุกข์ก็ทุกข์แต่ว่าทุกข์มันดับไปเร็วอะค่ะมันไม่ได้แบบไปตามติดประมาณนั้น แต่มันก็มีแต่มันก็ดับไป ค่ะ
ลูกน้ำก็ ไม่ได้มีความทุกข์ใจเพราะความยึดถือเหมือนเพื่อนเนาะ แต่เมื่อไม่มีความทุกข์ใจไม่มีอะไรทุกข์ใจมากเหมือนเพื่อน มันก็เลย เพลินๆฟุ้งๆในใจฟุ้งๆอยู่ ฟุ้งๆเพลิน เพลินเพลิน เพลินคิดเพลินปรุงแต่ง เพลินสนุก เพลินสนุกเพลินคิดเพลินปรุงแต่งเพลินสนุก ไม่ได้ว่าไม่ให้สนุกนะแต่มันเพลิน รู้จักไหมคำว่าเพลิน
รู้จักค่ะ
เพลินคิดเพลินปรุงแต่งเพลินสนุก ตอนเนี้ย ถ้ามันพัฒนาต่อยอดไปจนถึงขั้นนิพพานในปัจจุบันถึงใจอ่ะใจเดิมเรามันเลยไม่เห็นเพราะว่าเราเพลินไปกับความคิดปรุงแต่ง มันก็เลย ไม่พบธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายที่รู้เรา ว่าเรากำลังคิดปรุงแต่ง อะไรเพลินใจไปกับอะไร เรามีแต่ความเพลินใจแต่ขาดรู้ แต่ขาดที่รู้ว่าเรากำลังคิดปรุงแต่งอะไร มันขาดตัวนี้ไปถ้าได้ไอ้ธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดตายเนี่ยมันรู้เราตลอดเวลาแต่พอเราไปติดไปกับความเพลิน มันลืมธรรมชาติที่รู้เราไป มันรู้ว่าเราจะเพลินอะไรเราเพลินหรือไม่เพลินเราสุขเราทุกข์เราผ่องใสเราเศร้าหมอง แต่ธรรมชาติที่เป็นอมตะไม่เคยเกิดไม่เคยตายไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันรู้ว่าเรากำลังเพลินรู้ว่าเราสุขเรารู้ว่าทุกข์แต่มันได้แต่สักแต่ว่ารู้เราเพราะว่ามันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์อะไรใจเราเนี่ยที่เป็นธรรมชาติเดิมเราเนี่ย มัน ไม่รักเราไม่เกลียดเรา มันไม่ห่วงใยกังวลกับเรามันจึงไม่ได้ช่วยเราได้ไม่ได้แต่รู้เราซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมตามที่เราเป็น ตามที่มันรู้เรา ไอ้ธรรมชาติของใจที่รู้เราเนี่ย เราเป็นอะไรขอให้รู้เราเราเป็นยังไงขอให้สักแต่ว่ารู้เราว่าเราเป็นยังไง แต่ พอรู้แล้วอย่าไปเพิ่มความอยากว่า พอมันเป็นอย่างนี้เราอยากให้เป็นอย่างนั้นพอเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติของ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ที่รู้เราแต่มันกลายเป็นธรรมชาติที่เราเอาเราไปรู้ตัวเรามันจะเกิดความอยากที่จะช่วยตัวเรา ดังนั้นพอจิตเป็นอย่างนี้เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นพอจิตเป็นอย่างนั้นเราก็อยากให้เป็นอย่างนี้หรือจิตมันเป็นอย่างนี้เราไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เราอยากให้เป็นอย่างนั้นพอจิตมันเป็นอย่างนั้นเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราอยากให้มันเป็นอย่างนี้ เพราะ เรานึกว่าเป็นธรรมชาติที่ สักแต่ว่ารู้เราแต่เราเอาไปทำว่าสักแต่ว่ารู้เรา แต่แท้จริงตอนสักแต่ว่ารู้เราเรามีความอยากปนในนั้น แต่ตอนเนี้ยนั่นเราพูดล้ำหน้าไปเยอะแล้ว น้ำยังไม่เห็นอันนั้นแต่น้ำเพลินๆคิดปรุงแต่งไปโดยลืมธรรมชาติที่รู้สักแต่ว่ารู้เราที่เป็นอมตะ มันไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยหายไปไหนมันเราเป็นยังไง มันรู้เราด้วยความซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะมันไม่มีส่วนได้เสียกับเรา เมื่อไหร่ที่ธรรมชาติที่มันรู้เราด้วยความซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมมันไม่มีส่วนได้เสียกับเราเพราะมันไม่มีตัวตน มันรู้ออกมาจากอันไหนมันรู้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้แต่มันรู้เราตลอดก็แล้วกัน แต่เราลืมมันเราลืมมันไป เราเลยไปอยู่แต่ ความคิดความปรุงแต่ง แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเรากำลังคิดปรุงแต่งอะไร เราลืมไปเลยว่าเรากำลังคิดปรุงแต่งอะไรเรามีแต่คิดปรุงแต่งเราพูดไปหัวเราะกันไปไปนู่นไปนี่แต่เราลืมไปเลยทุกขณะว่าเรากำลังคิดปรุงแต่งอะไร แล้วก็สักแต่ว่ารู้เรากำลังคิดปรุงแต่งอะไรไอ้สักแต่ว่ารู้คือไม่ใช่เอาตัวเราไปสักแต่ว่ารู้เราเพราะว่ามันจะสังเกตได้ไงว่าเราเอาตัวเราไปรู้เรา กับธรรมชาติ ที่ไม่เกิดไม่ตายที่ไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยมันรู้เรา ก็คือถ้าเราไปรู้เรามันจะมีส่วนได้เสียกับเราคือ มันจะมีความอยาก อยู่ตลอด เช่นว่ามันจิตเป็นอย่างนี้เราก็อยากเป็นอย่างนั้นถ้าจิตเป็นอย่างนั้นเราก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่พอใจ ถ้าเราพอใจเราก็ดูจมแช่ไว้ มันก็จะ ยึดติดเพราะ เราตัวเราไปรู้เราเลยมันมีความอยาก ถ้าถูกใจก็จะดูดจมแช่ถ้าไม่ถูกใจก็ดิ้นรนผลักไสอยากให้มันเปลี่ยนแปลงมันไม่เปลี่ยนแปลงก็หงุดหงิดอึดอัดอึดอัด แต่ธรรมชาติที่รู้เราว่าเรากำลังโมโห เช่นเรากำลังโมโห เรากำลังไม่สบายใจ ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏอ่ะ ไอ้ธรรมชาตินั้นเนี่ยธรรมชาติเดิมของเราที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์เนี่ยหรือจิตบริสุทธิ์รู้เราอ่ะมันก็รู้เราโมโห รู้เราไม่สบายมันก็สักแต่ว่ารู้ เดี๋ยวเราก็สบายเดี๋ยวเราก็ไม่สบายมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย มันก็สักแต่ว่ารู้เราตามความเป็นจริงทุกขณะที่ สักแต่ว่ารู้เราตามความจริงเนี่ยเราโมโหอยู่เรามีอารมณ์มีอาการอยู่แต่ ไอ้ธรรมชาติที่รู้เรามันก็คงเป็นนิพพานเรื่อยไป ดังนั้นเนี่ยนิพพานมันมีอยู่แล้วตลอดเวลาเนี่ยที่เราเป็นอะไรอยู่ไม่ใช่ว่าเราเป็นอะไรอยู่แล้วสภาพนิพพานมันหายไป สภาพที่สักแต่ว่ารู้เรา มันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันก็แต่เราลืมมันไป เราเลยไปอยู่แต่สังขารคิดปรุงคิดแต่งคุยกับเพื่อนสนุกเอะอามโทรศัพท์คุยกันบ้างเดี๋ยวก็ไปหากันนั่นแหละไปคุยเดี๋ยวไปที่นู่นที่นี่สังสรรค์เฮฮา รักเพื่อนมีเพื่อนเยอะมันก็เลย เมาจอยรู้จักเมาจอยไหม
ค่ะ
เข้าใจไหมว่าลืมอะไรไป
เข้าใจค่ะ <laughs> ลืมใจ
อยู่ในลืมใจเจ้าของไป
ใช่ค่ะช่วงนี้เพลิน
ลืมใจเจ้าของไป ลืมใจที่สักแต่ว่ารู้เราใจมันสักแต่ว่ารู้เราด้วยความซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะใจมันไม่มีความลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะหลงลุ่มหลงเราลำเอียงเพราะเกลียดชังเราลำเอียงเพราะกลัว กลัวเราจะเป็นนั่นกลัวนี่ มันไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเรามันจึงรู้เราด้วยความซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรม อันเนี้ยเข้าไปใช้กับ ศาลยุติธรรม ซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมจึงเรียกว่าสุจริตไม่ใช่ไม่ทุจริต แต่ถ้ามีความลำเอียงมันจะทุจริต
ขอบคุณค่ะหลวงตา